อ่าแบบนี้ที่เขาเก็บแล้วเขาว่าเอาแล้ว
เออเขาเอา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เออนี่เดี๋ยวเอาก็ได้
คลิปหลากหลายสไตล์ Madam Pu วันนี้เราจะพามาชมสวนส้มโอที่ กบินบุรีนะคะบ้านแก้ง นะคะ วันนี้มาเที่ยวสวนส้มโอนะคะ ดูสิคะหูฟังฝาง ค่ะบรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดี
เป็นเงินอย่างนั้นเลย
สวยมาก วิวสวยค่ะ
สี่ห้าร้อย เป็นที่เลิศบอก ต้นนึงอะเนาะ มันขนาดหินเนาะต้นใหญ่
สวยงาม
สี่ห้าร้อย
สวยงามมากเลยค่ะ สวนส้มโอ กว้างมากเลยนะคะที่ หลายไร่ เมื่อกี้มันร่วงอ่ะ
ปลูกต้นยางเยอะนี่
เนี่ยเลยลูกนี้
อะไร
ส้มโอเมื่อกี้เดินร่วงเหมือนกัน
เดี๋ยวเอาในต้นก็ได้
นี่แหละอันนี้แหละ
เอ้ยนี่ก็มี
โอ้ยจะไปกินเลยเสียท้องไม่งั้นนี่แล้ว
จะเอาแบบนี้ได้
นี่อ่ะนี่ก็ร่วงนี่
ไม่เอาเดี๋ยวกลางข้างบ้านก็มีข้างบ้านก็มี
จะไปฝากพี่สาว
เอออยู่ข้างบ้านก็มี
โหส้มโอ ต้นส้มโอหลายต้นมากเลยค่ะคุณผู้ชม
เข้ามาตรงบ้านเมื่อเช้านี่
ละไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายคลิป
เออถ่ายคลิปแล้วก็ไปไปเปิด
ต้นยางเนี่ยนะเดี๋ยวไปดูมันได้เงินเยอะแยะ
เออ
มีต้นยางด้วยค่ะ ต้นยาง
ต้นนี้ว่ามันเป็นกิ่งนี่นะต้นยางเนาะ
เยอะมากเลยล่ะค่ะส้มโอนี่ค่ะส้มโอ ส่วนส้มโอ
เขาเก็บไปแล้ว
นี่ไงเนี่ยอย่างนี้เอาได้นี่
เออ
ของฮะไม่ไม่
เออลูกกระป๊อกกระแป๊บ
ยังไม่แก่ยังไม่แก่
นี่อ่ะนี่ลูกนี้
อยู่บ้านรถนี้อยู่ข้างทาง
หอมดอกส้มโอโหเข้ามานี่
เออแถวนี้เป็นดินทรายเนาะ
ดินโคลน
แม่นี่ไงใหม่ๆเลยเนี่ย
ใหม่ๆก็เอาลอง
เอาไหมเอาลองดู นู่นไงคนต้น
อย่างนี้นะปลูกปลูกกระชายได้เลยนะ
คนต้นสองลูกใหญ่เดี๋ยวเจ้าของรู้
ไม่ผมไม่ได้ยาง
เออไม่เคยมา
ตอนนี้เราก็ย่างมาย่างมา
ใส่ร
นี่ไงหนูใส่รองเท้านี่มา อย่างมา
ไปซักเอา ไปซักเอาซื้อยากอะไร
โอเคนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยว เราจะเดินดูสวนส้มโอเรื่อยๆนะคะ งั้น Madam Pu ขอ
แต่เขา
ถ่ายคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ
นี่ไปแล้ว
พบกันใหม่
จ้า
ในคลิปหน้านะคะ See you again next time everyone. บ๊ายบาย
ดินทรายเนี่ยดีเนี่ย ดินร่วนปนทราย